เมื่อวันเสาร์ที่ 28 เมษายนที่ผ่านมาที่ทำเนียบกงสุลใหญ่นคร Los Angeles จัดให้มีงานพบปะสังสรรค์ของชุมชนไทย เพื่อแนะนำกงสุลใหญ่คนใหม่ คือคุณเจษฎา กตเวทิน แก่สื่อมวลชน นายกสมาคม ประธานชมรม องค์กร และผู้นำชุมชนไทยแขนงต่างๆ เพื่อทำความรู้จัก สร้างความคุ้นเคย
สวัสดีทุกท่านนะครับ
รับฟังความคิดเห็นและแนวทางในการพัฒนา
ก็วันนี้ก็คงไม่ได้เป็น
และสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนไทย
งานทุกอย่างที่ทำเนี่ยนะฮะคิดว่า จะใช้ในเรื่องของโครงการอะไรต่างๆ หรือว่าการช่วยเหลืออะไรต่างๆของชุมชนไทยเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้เป็นในลักษณะที่เป็น bottom up ขึ้นมานะครับ จากข้างล่างขึ้นมาท่านพร้อมจะทำอะไร ท่านร่วมมือกันท่านมีคนอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วมีคนที่พร้อมที่อยากจะทำอันนี้มาคุยกับเรานะครับ เรา คงจะไม่พยายามที่เป็นในลักษณะ top down ว่าท่านจะต้องทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาก็คงพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่เป็น top down เนี่ยก็ไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยมันจะยั่งยืนได้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือนะครับ แล้วก็เป็นทุกคนเนี่ยจะต้องเห็นความสำคัญและเห็นประโยชน์นะครับในการที่จะทำนะครับ พวกผมเนี่ยมายืนกันอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่กัน 2 ปี 3 ปีเราก็ไปนะครับ แต่ที่ท่านอยู่กันตรงนี้ท่านอยู่กันมา 20-30 ปีนะครับบางท่าน 40 ปี นะครับ อันนี้ก็ เป็นที่เข้าใจดีว่าเราก็มาเพื่อจะมาต่อยอดในสิ่งที่ ท่านทำแล้วก็มาเพื่อจะมาเป็น พี่น้องนะครับ มาเป็นลูกๆหลานๆนะครับทำงานร่วมกัน นะครับ
สำหรับประวัติคร่าวๆของกงสุลใหญ่นคร Los Angeles คนใหม่นั้น
แต่ก็ยินดีนะครับยินดีแล้วก็ คิดว่า
เรียนจบปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก่อนที่จะมาเนี่ยนะครับก็
และปริญญาโทรัฐศาสตร์จากเซ็นทรัลมิสซูรีสเตทยูนิเวอร์ซิตี้
ทุกคนนะที่โดยเฉพาะ
ประเทศสหรัฐอเมริกา
ครอบครัวที่มากับน้องที่มาก็ยังไม่ค่อย
เริ่มทำงานในกระทรวงต่างประเทศเมื่อปี 2530 ทำงานในกรมเศรษฐกิจ
แนะนำตัวเท่าไหร่ ก็แต่อย่างไรก็ตามก็คิดครับ ก็ได้
กรมโครงการระหว่างประเทศ
รับทราบข้อมูลอะไรต่างๆก็เรียนรู้อะไรต่างๆ
เคยเป็นผู้อำนวยการกองวิทยุกระจายเสียงกรมสารนิเทศ สำนักงานปลัดกระทรวง จากนั้นไปรับตำแหน่งกงสุลที่กรุงออตตาวา ประเทศแคนาดา ออสเตรเลีย จาการ์ตา อินโดนีเซีย มาเลเซีย เคยเป็นผู้อำนวยการสถาบันการต่างประเทศ เป็นรองอธิบดีกรมสารนิเทศ ก่อนที่จะมารับตำแหน่งกงสุลใหญ่ในนคร Los Angeles
ยินดีต้อนรับท่านกงสุลคนใหม่ คุณเจษฎากตเวทินในวันนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะได้ทำงานร่วมกัน ในอีก 4 ปี
ก็ขอให้ท่านทำงานราบรื่นนะครับ ขอให้ไม่ประสบอุปสรรคใดๆหรือว่าผ่านอุปสรรคทุกอย่างนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของชุมชนไทยในแคลิฟอร์เนียภาคใต้ครับ
เราคงได้ทำงานร่วมกันเพื่อสังคมไทยให้ก้าวหน้าต่อไปนะครับ
ก็คุณเจษฎานี่ก็ได้ข่าวมา หลายอย่างแล้วนะฮะคิดว่าคงจะทำงานกันได้ดีมากนะฮะก็ขอแสดงความยินดีคุณเจษฎาแล้ว ผมเองการบินไทยก็ยินดีที่จะร่วมทำงานเต็มที่ครับสำหรับทีมไทยแลนด์ครับ
พวกเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะเป็นที่พึ่งพา แล้วก็ให้การสนับสนุนหอการค้าแล้วก็นักธุรกิจทุกคนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าท่านคงจะทราบข่าวคราวถึงปัญหาต่างๆของชุมชนไทยที่นี่แล้วนะครับ ก็ให้กำลังใจท่านครับ แล้วก็มีอะไรที่ทางสภาหอการค้า และผมพอที่จะช่วยเหลือท่านได้ก็กรุณาติดต่อนะครับ
ก็ขอให้ท่านอยู่คู่กับชุมชนชาวไทยของเราไปนานๆค่ะ
เราก็มีความปลื้มใจแล้วก็ ยินดีอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ ทุกอย่างทางเรายินดีที่จะช่วยเหลือสนับสนุนท่าน
ก็เราเห็นแล้วว่าท่านเป็นบุคคลที่ น่ารักค่ะ แล้วก็พวกเราก็ยินดีต้อนรับท่านณวันนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเจษฎากตเวทินนะครับกงสุลใหญ่คนใหม่พร้อมกับภรรยาคุณปาริชาติกตเวทิน แล้วก็น้องเมฆนะครับปริศกตเวทินนะครับ เราก็เพิ่งมาถึงที่ LA กันได้ 10 วันนะครับ ก็มา ทำงานอยู่ที่สถานกงสุลใหญ่แห่งนี้นะครับ ก็ คงจะต้องอาศัย ความร่วมมือของ คนไทยนะครับ ทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะครับในการที่ ผลักดันโครงการต่างๆ หรือว่าการทำงานต่างๆ ให้ลุล่วงไปนะครับ ก็ยังไง ก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คงได้เจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ